เอาละครับสำหรับคลิปนี้จะมารีวิว Equipment เฉพาะของ Super Saiyan สี่ Goku กันนะครับ เพิ่งทำเสร็จเลย แต่ว่าทำได้แค่นี้นะ สูงสุดได้แค่นี้แหละ ก็นี่ครับ ในส่วนของ Equipment Sparking Super Saiyan สี่ Goku ก็สล็อตแรกของผมนะครับ ก็จะเป็นบวกเลือดเนี่ย สิบสี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ Strike Attack ห้าสิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ Blast Attack ห้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Strike Defense ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ Blast Defense ห้าสิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสล็อตที่สองนะ จะเพิ่ม damage เจ็ดสิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ Sustain Damage Cut ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต บวก สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสามารถตีให้สูงกว่านี้ได้นะครับ แต่ผมตีได้เท่านี้แหละตอนนี้ สามารถตีได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ Sustain Damage Cut เนี่ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสล็อตที่สามนะครับ ผมตีสุดเลย อันเนี้ย อันนี้ต้องตี ต้องตีให้สุดอ่ะ อันเนี้ย ก็คือจะเพิ่ม Draw Speed ของตัวเองเนี่ย หนึ่งระดับ แล้วก็ลดคีย์ของอีกฝ่าย สี่สิบ เมื่อทำการ cover change ทำงาน สอง ครั้ง ก็คล้ายๆกับเบจิต้าครับ เบจิต้าจะเป็น cover change แล้วก็ทำลายการ์ด สอง ใบเนาะ สอง ครั้งเหมือนกัน อืม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวเอง เมื่อตัวละครนี้ใช้การ์ด special จะจั่วการ์ด stride เป็นใบถัดไป แล้วก็รีคีห้าสิบ ก็คล้ายๆกับเบจิต้าเหมือนกัน อันนี้เบจิต้าก็จะเป็นสาย blast ก็จะจั่ว blast ก็สองตัวนี้มาพร้อมกันครับ ตอนจำไม่ได้แล้วตอนไหน แต่ปีแรกๆเลย มาพร้อมกัน ก็ตัวละคร Goku ก็เป็นสาย melee สายประชิด แล้วก็เบจิต้าเป็นสาย blast ซึ่งเอามาเล่นคู่กันนะ มานี่ เป็น Equipment เฉพาะครับ แล้วก็ส่วนของการหา Equipment นี้นะครับ หาได้จากที่ไหน เราไปดูที่ how to get how to get เนี่ยก็จะบอกว่าหาจากได้จาก mission นี้ครับ Equipment Battle Attain New High ก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะพาไปที่ mission นั้นครับ ก็นี่ในส่วนของรางวัลนี่ครับ เห็นไหม ก็จะได้ Equipment ของตัวละคร Goku สี่ เนาะ แล้วก็แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขคือตัวละครของ Goku สี่ หรือตัวละครเนี้ยต้องมี Friendship ระดับ ห้า ขึ้นไปนะ ค่า Friendship ก็คือนี่ครับ ค่า Friendship ก็คือค่านี้นี่ Friendship ต้องมีระดับ ห้า ขึ้นไปนะ ถึงจะเล่น mission นี้ได้ แล้วก็เอา Equipment มาเล่นได้นะ ส่วนของการเข้าหน้าเมนู เข้าในหน้าเมนูเนี่ย เมนูหลักเนี่ย เรามาดูว่าเราจะไปหา mission นั้นจากที่ไหนนะครับ mission ของ Equipment Goku ก็เข้าไปที่ Event เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับ ก็จะเจอเลย Equipment Battle Attain New High กดเข้าไปแล้วก็เลือก Goku ได้เลยเนาะ มีตัวละครหลายตัวละครเลยที่มี Equipment เฉพาะ ส่วน Goku เป็นตัวละครล่าสุดเนาะ ก็จะอยู่ด้านบนสุด โอเคครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของ ปาร์ตี้ที่เราจะไปเล่นใน pvp กันดีกว่า ทีมของผมเนี่ยก็คือจะจัดประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีโกจิต้าสี่เซนไคเนาะ Equipment ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีโกฟีด เอาโกฟีดมาเป็นเล่นทีมไซยันนะครับ ไซยันซุนแฟมอะไรประมาณนี้ ก็พยายาม buff ให้ตัวละคร Goku 4 มากที่สุดเนาะ เอาเบจิต้ามา เอาซูเปอร์เซียนสาม Goku มา แล้วก็เอาซูเปอร์เบจิโต้ แอล เอฟ มา ทีมของผมที่จะลองใน PVP ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลองตัวละครนี้กันใน PVP เลยดีกว่าครับ มาครับกับแมตช์แรก เจอทีม เอ่อ ไซยัน เอ้ย อุบิซาก้า อะไรก็ไม่รู้ในทีมเขา โอเคมา มาถึงก็โดนทำลายการ์ด โดนทักเคิลอีก อ่า ไม่เป็นไร เรามี cover change โอ้โห ไม่เป็นไร ถึกอยู่ อืม เป็นไงล่ะ เอ้ย หลบ โอเค มาครับ Goku กัน cover change เจอนี่หน่อย อืม หมดหลอด อย่างแรง ตามมาแล้ว เฮ้ย แท็บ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 ก่อน มาโคฟิตหลบปุ๊บเวียงเลย ไปไป ยาวไป เกตก่อน เออ หลบสักนิดนึง บาสทีนึง ไปทีนึง โอ้เด้งเลือดละ ไปก่อน โอ้ มาโกคู
来い。
นี่ เอ้ย โดน โดนทักเคิล อืม หลบปุ๊บ อืม โอ้ย แรงแรง เฮ้ย เอ้ผมมีบาส ผมมีบาส เออ
おめえのパンチがくすぐってんだよ。
อันติเลย อันติของ Goku สี่มี Endurance นะครับ ล้าง ต้องพูดว่าล้าง Endurance แต่ว่าไม่น่าตายนะ ว่าแล้ว โห เลือดอีกนิดเดียวเอง นี่ ทันทัน ถ้าเมื่อกี้แบบ ไอ้นี่น่าจะตายได้ แต่รู้สึกว่า Goku เด็กจะมีล้างบัฟนะ ไป โอเค เก็บไปหนึ่งนะ เตรียมตัวปุ๊บ อืม โอ้ เขาก็หลบทันนะ สอง สาม อ่ามา กดชี้ไป อ่า โอเค โอ้ย เขาก็มารีคีต่อ ไม่มีแล้วสิ ไม่มีการ์ดแล้ว คีก็ไม่มี โดนแน่ๆ
負けられない。
ไม่เป็นไร อุ้ย โอ้โห เบาขนาดนี้เลยเนี่ยเอ้ย อ่า ไหนไหนไหนเอ้ย บัส อ้าวชาร์จเพลินเหรอ โอ้โดน cover change ไป cover change หมดแล้วนะ Goku กัน cover change มา โอเค ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อ่าโดน โดนโดนเดี๋ยวนี้โดนช้าไป เอ้ย อ่าไปสองไหมไปสอง นี่เราไม่มีกัน cover change อะ โกฮังมาแน่ นั่นไง
僕の番だ。
มีต่อคอมโบอ่ะ ไหนมีทำลายการ์ดเขียวไม่มีนะ เฮ้ย หืม
負けられない。
หืมโคตรแรง อ๋อ ครับ ช้าไป
間違えんな。おめえの相手は俺だぞ。
สวยสไตล์ ฝ่ายกด เวน ตบ ไตอืมชนหมัดไป ฮึบ เก้าสองเจ็ด ว่าละ
遅いぞ。
มามามา
オラのカメハメ。
เฮ้ยสวย อืม ไม่ตายนะ เอ๊ะ ทำไมเราไม่หลบวะ
全開だ。行くぞカメハメ。
ไม่น่าตายนะ อืมของกันแพ้สี่ไง เกือบตาย อ่าแต่ไม่ตายแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเขามีเกตหลบแล้ว สวย บายทีนึง โอเค Goku ตาย
僕はやる。
หลบปุ๊บ อาร์เลย ไปสไตล์ สวยครับสวยจบแล้วจบแล้ว
無駄だっちゅうことにもっと早く気づきやがれ。
มาแมตช์ที่สองเจอกับทีม Goku ไซยันทีมไซยัน เริ่มจากทีมเดิมครับ เฮ้ย อ่า มา
こう
เนี่ย ได้เปรียบก่อนการ cover change อ่ะ อืม จริงๆเนี่ย Goku เล่นกับกีตาร์จะดีนะ ใช้สไตล์ไปแล้วทำให้ได้รับบาร์มากขึ้น
させねえぞ。
ก็ต้องเล่นกับกีตาร์ กีตาร์ก็ใช้บาร์แล้วได้รับสไตล์มากขึ้น เอ้ย บิ๊กแบง เอ้ย หลบปุ๊บ สวย บ๊ายบายนะ
オラがかっくり。
เฮ้ย เขียวไม่ทัน ปล่อยไป ปล่อยไป เออ ลดคีย์ไปสิ คาราจารีพอแล้ว เฮ้ย ดีดไกลจัง รีบไปไหน โอ้โห แรงไหมครับ
せねえ。
เฮ้ย ผมกัน cover change อะ บ๊ายบายนะ ยู ไอ
今の俺にできねえことなんか一つもねえんだ。行くぜ。てめえは
ตบปุ๊บ เฮ้ย ทำไมค้างอ่ะ โห ไม่เท่าไหร่ เออ ต้องฮิตที่สองนะ ถึงจะกัน cover อะ อีกแบงค์ไป อืม เด้งเลือด ปึ๊บ
終わりだぜ。
ติ อืม หลบทัน โอ้ย ดีดเป็นแล้ว ไม่เป็นไรครับ ดีดเป็น แต่เราก็ยังถึกอยู่ เฮ้ย ชิว มา
下がってろ。すごく落ちろ。うん。
ซ้ายไป เฮ้ย หลบ
うん。
โคตรแรง ไปครับ จบเกม
まさかその程度の腕で勝つつもりだったんか？
มาแมตช์ที่สาม เฮ้ย เจอทีม อ่า จี ที จี ที ที่มีโกฮังบีดด้วย ต้องเรียกโกฮังอัลติเมท
よし、
เฮ้ย
わせんぞ。
ขับไป
悪いな、ベ
ก็อดอาร์เมอร์
まずは俺からだ。
นี่ ตอนแรกไม่มีการ cover
聞いた聞いた。
สายหลอก หลบปุ๊บ อ่า สาย อ่ะ ล้างการ์ดในมือก่อนแล้วกันนะ ไปไปเข้าไป บัสก่อน มันรู้สึกหน่วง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 เนี่ยอืม Goku มา
ま。
โนสวิตนะจ๊ะ
うん。
โอ้โหก็ถึกอยู่เนี่ย โกจิต้าถึกมากสมกับเป็นสาย defense เอ้ยผมกัน cover change แต่ไม่มีการได้มือละ โอ้ย เฮ้ยโอ้สวยแบบนี้ ไปครับ บัสไปอีกทีหนึ่ง สวย โกเบซีโกเบซี เออ อันติเลยละกัน
こうやって使うんだ。
โกจิต้าน่าจะมา นั่นไง โหโกจิต้าถึกถึกอยู่เนี่ยนี่ชนะสีเนี่ยเฮ้ย แต่คุณเข้ามาผิดจังหวะนะ เออ บัตไป สวย โคฟีดมา เฮ้ย โดนละโดนละเฮ้ย ว่าจะเปลี่ยนมา cover เขาเปลี่ยนเป็นเวจิต้า กัน cover ยาว มา นี่โชว์ความถึกสักหน่อย แล้วคุณจะใช้การ์ดฟ้าเหรอ รู้เปล่าว่า Goku ผมถึก ถ้าไม่เจอ ยู ไอ Ultra นะ
負けられない。
เออ โอ้โห ไม่เท่าไหร่ แล้วเราก็โดนเขาทักเคิลไป โดนแท็บอีก ไม่ไม่เข้ามาฮะเฮ้ยหลอก เฮ้ย โหเขาก็รอเรา โอ้ยโดนดีดด้วย ถึงจะหลบได้แต่โดนดีด สวย กด อาร์ ทำไมครับเนี่ย ไม่เห็น unique gauge ของผมเหรอ เออไม่เห็นก็เอาไปกิน เฮ้ยหน่วงนิดนึง อ่ะกดยอมแพ้เลยนะ
うまくいったようですね。あ、
เฮ้ยเดินพลาดไง
ほら。
ครับหลังจากที่ลองตัวละครนี้กันใน pvp นะครับก็ รู้สึกว่าอุ้ยแรงนะ Goku ก็คือแรงนะแต่ผมรู้สึกว่าเบจิต้าแรงกว่าไม่รู้บัสของเบจิต้าแรงกว่าแต่ว่าตัวละคร Goku ก็ก็แรงอยู่นะแต่แค่ปัจจุบันเนี้ยคือตัวละคร meta สีเหลืองมันค่อนข้างเยอะอย่าง Goku ยู ไอ Ultra อย่างเงี้ยโหตัวนี้ตึงมาก คือถ้าเกิดว่า Goku อยู่แล้วเรา cover change ไม่ได้ไง จะโดนอีกฝ่าย cover change พอโดน cover change ปุ๊บก็คือ Goku ก็มีโอกาสตายได้มากเลย เหลืองกับม่วงอะเนาะแพ้ทางสุดๆเลย แต่ก็มีความรู้สึกถึกถึกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเจอสีเขียวอะคือโหถึกถึกมาก สามารถ cover change ได้ดี แล้วก็ไอ้ cover change ลดคีได้ก็สามารถตัด combo ได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เอามากันถึกอย่างเดียวนะ ก็โดยรวมๆแล้วหมัดหมัดก็แรง แล้วก็ตัวละคร Goku เองอยู่แล้วเนาะมีการ special move ที่พอใช้แล้วจะสวิตช์ไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือเหมือนสามารถปิดจบได้นะ ดีดีดีเดี๋ยวผมว่าจะลองเล่นทีมลิงแดงสี่ สามตัวเลย ว่าจะเอาโกจิต้าแล้วก็ Goku แล้วก็เบจิต้ามาลองกัน ก็สำหรับการรีวิว Equipment ของ Super Saiyan Goku สี่ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย